เปิดตัวแล้ว Honor Magic สาม Series ใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด Plus ตัวท็อปรุ่นล่าสุด พร้อมจอโค้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลังเลนส์หลักมาพร้อมเทคโนโลยี IMAX มีชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ ในราคาเริ่มที่ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท เปิดตัวแล้ว Honor Magic สาม Series ใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด Plus ตัวท็อปรุ่นล่าสุด พร้อมจอโค้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลังเลนส์หลักมาพร้อมเทคโนโลยี IMAX มีชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ ในราคาเริ่มที่ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ล่าสุดทาง Honor ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน Honor Magic สาม Series ที่เป็นสมาร์ทโฟนซีรีส์เรือธงรุ่นใหม่แล้วครับ โดยมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อย พร้อมจุดเด่น ด้านสเปคแบบจัดเต็ม และการถ่ายวิดีโอระดับมือโปร ด้วยเทคโนโลยีจาก IMAX เลยทีเดียวครับ สมาร์ทโฟน Honor Magic สาม Series มีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่น ตามนี้ครับ Honor Magic สาม Honor Magic สาม Pro และ Honor Magic สาม Pro Plus สมาร์ทโฟน Honor Magic สาม Series มีหน้าจอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ขอบโค้งขนาด หกจุดเจ็ดหก นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus พร้อมค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับการแสดงผลระดับ สิบ บิต ดีไซน์หน้าจอแบบเจาะรูที่ด้านบนเพื่อใส่กล้องหน้า ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมกล้อง ทรี ดี ที โอ เอฟ ช่วยตรวจสอบใบหน้าเพื่อการปลดล็อกที่มีความปลอดภัย ด้านขอบด้านข้างของตัวเครื่องมีความโค้งระดับ แปดสิบเก้า องศา ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการแสดงผลให้มากขึ้น ด้านการถ่ายภาพของทั้งรุ่น Honor Magic สาม และ Honor Magic สาม Pro มาพร้อมกับกล้องตัวหลัก ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์รับภาพ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก พร้อมกล้องโมโนโครม ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลครับ แต่ในรุ่น Magic สาม Pro จะแตกต่างกับรุ่นปกติตรงที่มาพร้อมกับกล้องตัวที่ สี่ เป็นแบบ Telephoto ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ที่รองรับการซูมภาพแบบ Optical Zoom สามจุดห้า เท่า และรองรับการซูมภาพแบบ Digital Zoom ถึง หนึ่งร้อย เท่าเลยครับ ส่วนในรุ่น Magic สาม Pro Plus ให้กล้องที่อัปเกรดขึ้น คือมีกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์รับภาพ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดร้อย หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสองแปด นิ้ว มีรูรับแสงกว้าง เอฟ หนึ่งจุดเก้า พร้อมระบบโฟกัสภาพแบบอัตโนมัติ เป็นแบบ Full Pixel Octa พี ดี ด้านกล้อง Ultra Wide เลือกใช้เซ็นเซอร์รับภาพขนาด หนึ่งส่วนสอง นิ้ว ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ที่มีรูรับแสงกว้าง เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องตัวอื่นจะเหมือนกับกล้องรุ่น Magic สาม Pro ครับ ที่มีทั้งกล้องโมโนโครม ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และกล้อง telephoto ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ นอกจากนี้สมาร์ทโฟน Honor Magic สาม Series ยังได้ร่วมมือกับ IMAX เพื่อช่วยเพิ่มขีดความสามารถด้านการถ่ายวิดีโอ ให้ตอบโจทย์การใช้งานระดับมือโปร โดยรองรับ แอล โอ จี Format ที่ช่วยให้ไฟล์วิดีโอมีคุณภาพ และความยืดหยุ่นสูง เหมาะสำหรับการนำไปปรับแต่งเกลี่ยสีในแอปพลิเคชันอื่นๆ รวมทั้งมีการไล่ แอล ยู ที มาให้ในตัวด้วยครับ ช่วยให้เกรดสีวิดีโอจากสมาร์ทโฟนได้มากถึง แปด รูปแบบเลยทีเดียวครับ สมาร์ทโฟน Honor Magic สาม Series ทั้ง สาม รุ่น ใช้ชิปประมวลผลตัวใหม่ล่าสุด อย่าง Snapdragon แปดแปดแปด Plus ให้แรมขนาดสูงสุด สิบสอง กิก พร้อมรอมความจุสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Magic ยู ไอ ห้า รองรับกันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบแปด ในรุ่น Magic สาม Pro และ Magic สาม Pro Plus ส่วนทางด้านรุ่น Magic สาม กันน้ำระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ ครับ ให้แบตเตอรี่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วแบบเสียบสาย หกสิบหก วัตต์ และชาร์จแบบไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ครับ สมาร์ทโฟน Honor Magic สาม Series มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ Honor Magic สาม รุ่น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท Honor Magic สาม Pro รุ่น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ พันเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท Honor Magic สาม Pro Plus รุ่น แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อย บาทครับ แต่ในช่วงแรก Honor Magic สาม Series จะวางจำหน่ายในแถบยุโรปก่อนนะครับ ส่วนจะวางจำหน่ายในกลุ่มประเทศอื่นเมื่อไหร่ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ